สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube นะคะ ของส้มโอทุกท่านเลย วันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถ Toyota Camry ใช้งานนะคะ วันนี้ที่ธอร์ออโต้มีเข้ามาเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Toyota Camry สองจุดห้า จี สีขาวสวยๆ คันนี้เลยนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถสวยคัดเกรดนะคะ รถมือเดียวป้ายแดง สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง เบอร์อยู่ในคลิปนี้ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงที่ธอร์ออโต้ค่ะ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ถ้าดูแลนด์มาร์คใกล้ๆก็จะเป็นนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยมาไม่ถูกสามารถ add ไลน์นะคะ จากเบอร์ปักหมุดเดี๋ยวส้มโอส่ง location ให้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวของรถนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วย คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ แบรนด์ Toyota กับรถระดับผู้บริหาร Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะรถสวยคัดเกรดนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่กำลังมองหารถนะคะที่ผ่อนนะคะแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะส้มโอแนะนำคันนี้เลย ในส่วนของตัวรถเองนะคะ การเก็บรายละเอียดเนี่ยจะเก็บมาอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องย้ำก่อนว่ารถเนี่ยเป็นรถใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะต้องมีเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม มีจุดไหนนะคะที่นะคะยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ถ้ากรณีลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ การเก็บงานเพิ่มเติมเนี่ยลูกค้าสามารถทักไลน์หรือสอบถามส้มโอได้นะคะ ว่ามีเก็บในส่วนตรงไหนบ้างนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเดิมรถสวยอยู่แล้วนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขายเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้เป็นในส่วนของตัวโฉมยอดนิยมนะคะ แล้วก็ตัวเครื่อง สองจุดห้า เนี่ยก็เป็นกลุ่มรถยอดนิยมนะคะ ที่ขยับนะคะ ลงมาจากในส่วนของตัวไฮบริดยังเป็นรถเบนซินนะคะ รถน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยเก็บรายละเอียดนะคะ อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นรถนะคะ สภาพเดิมๆ เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ในส่วนของตัวนะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเดิมแท้นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวคิ้วฝากระโปรงนะคะ ตัวโครเมียมนะคะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟเองนะคะ ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวกรอบไฟเดิมนะคะ รายละเอียดกรอบไฟสวยงามมาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดโคมไฟ ได้ตัวไฟ multi reflector นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยว มีไฟ daytime นะคะ แบบ แอล อี ดี นะคะ เรียบร้อยแล้วด้านหน้านะคะ จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ถึง สอง จุด มีไฟตัดหมอกนะคะ ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกนะคะ รายละเอียดรถบางจุดนะคะ อาจจะต้องมีเก็บงานเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัว กันชนหน้านะคะ ในส่วนของตัวแก้มข้างเนี่ยก็ไม่มีรอยห่างนะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้เลย มาพร้อมกับในส่วนของตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอันรอยนะคะ แท้เดิมโตโยต้าเลย ในส่วนของตัวยางนะคะ จะได้เป็นยางปี สองพั พันยี่สิบสอง นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวแม็กขอบนะคะ สิบเจ็ด นั่นเอง ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นตัวรถนะคะของตัว Toyota เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ สภาพแม็กเนี่ยจะค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ค่อยมีร่องรอยนะคะ การขีดข่วนหรือว่าในส่วนของตัวรอยการใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยเลย ในส่วนของตัวซุ้มล้อหลักๆที่ส้มโอจะให้ดูก็จะเป็นในส่วนของตัวคราบนะคะ ว่าตัวนะคะโช้คต่างๆเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันซึมนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อไม่มีรอยบิดไม่มีรอยเบี้ยว ในส่วนของนะคะด้านหน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้นะคะ Duo วี วี ที ไอ อันนี้จะเป็นตัวรุ่นเครื่องยนต์นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวกระจกแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ในชุดของตัวกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอกลักษณ์เพิ่มเติมนะคะ ของตัวรถนะคะ แบบ Luxury Car แบบรถพรีเมียมระดับผู้บริหารนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะคะ ขอบประตูขอบกระจกนะคะ ที่จะเป็นในส่วนของตัวนะคะ โครเมียมคาดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างที่บอกเลยมือจับนะคะ ตรงตัวนะคะ มือจับนะคะ ประตูก็จะเป็นแบบตัดโครเมียมนะคะ มีสีตัวรถนะคะ ตัวสันขอบต่างๆของรถยังชัดเจน อย่างที่บอกค่ะตัวรถนะคะ สภาพเดิมนะคะ อาจจะต้องมีการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม กระจกประตูนะคะ ทั้งสี่บานแท้เดิมโตโยต้าหมดเลย ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Duo นะคะ วี วี ที ไอ เป็นตัวเครื่องยนต์โตโยต้าแท้เดิมนะคะ ตัว สองจุดห้า เนี่ย อัตราการกินน้ำมันนะคะ ก็จะเป็น standard ของตัวรถ สองจุดห้า เลย มาดูในส่วนของตัวดีไซน์ด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลังเนี่ยไม่มีในส่วนของตัวคมสันที่โดนเฉี่ยวโดนชนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยรับประกันโครงสร้างแท้เดิมเลย ด้านหลังนะคะ อย่างที่ลูกค้าสังเกตนะคะ จะได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ทั้งหมด สี่ จุด มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ คิ้วด้านหลังนะคะ คาดนะคะ ถึงตัวโคมไฟนะคะ ท้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแท้เดิมนะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสีรมควันเป็นสีออกนะคะ เทานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเนี่ยก็นะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลย ตัวตาสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ตัว Camry นะคะ หรือว่าจะเป็นโลโก้ Toyota นะคะ ตัว สองจุดห้า จี นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ไม่มีหลุดหาย ด้านหลังลูกค้าจะมีในส่วนของตัวนะคะ กล้องถอยนะคะ เติมแท้นะคะ ติดมากับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในนะคะ สำหรับภายในนะคะ ลูกค้าก็จะได้ในส่วนในส่วนของตัวนะคะ ถาดยางนะคะ หนึ่งชุดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์นะคะ ด้านท้ายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ ครบเซตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีการแกะดูนะคะ เพื่อการเช็คในส่วนของตัวรถนะคะ ว่ามีในส่วนของตัวอุปกรณ์ครบหรือเปล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวภายในรถกันบ้าง ภายในรถนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพเบาะตัวเบาะเนี่ยก็จะได้เป็นในส่วนของตัวสีเบจนั่นเองนะคะ ปกตินะคะถ้าเป็น สองจุดห้า เนี่ยภายในนะคะ ถ้าเป็นรถสีขาวภายในสีเบจตามหลักแล้วนะคะ ลูกค้า standard โรงงานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ด้านหลังก็จะมีแอร์ตู้หลังด้วยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวม่านไฟฟ้านะคะ ด้านหลังการควบคุมก็จะอยู่ในส่วนของนะคะ แผงควบคุมด้านหน้าคนขับนั่นเอง เอกลักษณ์นะคะของตัวรถ Camry นะคะ ก็คือตัวเบาะเนี่ยจะมีในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนนะคะ ส่วนใหญ่เบาะหนังเนี่ยจะค่อนข้างอมความร้อนด้วย แต่ว่าการดีไซน์ของเขานะคะ ตรงในส่วนของตัวที่พนักหลังนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะคะ การนั่งเนี่ยก็จะมีรูระบายความร้อนด้วย มาดูในส่วนของตัวที่พนักแขนกันบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวช่องวางแก้วนะคะ ให้ถึงสองช่องเลย ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องนะคะ สามารถเอื้อมหยิบของนะคะ จากห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นความอเนกประสงค์นะคะ ของ Toyota Camry เลย ด้านบนนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นในส่วนของตัวนะคะ ไฟอ่านหนังสือด้านบนนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวการใช้งานที่ปกติเลย สภาพเพดานนะคะ ก็จะมีร่องรอยเล็กน้อยตามการใช้งานนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีการเก็บรายละเอียดให้กับท่านลูกค้านะคะ สภาพเนี่ยค่อนข้างสวยเลย ด้านข้างจะมีในส่วนของตัวม่านนะคะ แบบแมนนวลนะคะ ดึงมือนะคะ ฝั่งนะคะ ทั้งผู้โดยสารซ้ายและขวาเลย มาดูในส่วนของตัวนะคะ ภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวสภาพเบาะนะคะ ไม่มีรอยขาดของหนังนะคะ สภาพเบาะสวยๆนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะของด้านหน้า การสตาร์ทของรถนะคะ ก็จะเป็นแบบนะคะ ตัว Push Start นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวกุญแจนะคะ แบบ Smart Keyless นั่นเองนะคะ ตัวกุญแจของรถเนี่ยก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ การใช้งานเนี่ยก็เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start เลย ระบบต่างๆนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เดี๋ยวเริ่มจากแผงควบคุมนะคะ ฝั่งประตูคนขับก่อน ก็จะมีในส่วนของตัว Central Lock นะคะ มีในส่วนของตัวนะคะ การปรับในส่วนของตัวกระจกแบบไฟฟ้า มีในส่วนของตัว Memory Seat นะคะ การ Memory ของตัวเบาะนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ Sensor Parking นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวการใช้งานถ้าไม่ใช้ก็สามารถปิดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะควบคุมไปถึงเซ็นเซอร์หน้า สอง จุด เซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ถึง สี่ จุดเลยนะคะ ถ้าใช้งานก็กดแบบนี้นั่นเอง มาพร้อมกับในส่วนของตัว บี เอส เอ็ม นะคะ บี เอส เอ็ม เนี่ยจะอยู่ตรงที่ประตูนะ อันนี้จะอยู่ที่กระจกนะคะ ทางซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะคะ การใช้งานก็คือถ้ากรณีมีรถเข้ามาใกล้เคียงนะคะ ตัว บี เอส เอ็ม จะทำงานทันทีเลย มาพร้อมกับในส่วนของตัวระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็จะมีนะคะ ในส่วนของตัวกระจกแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ มาต่อกันที่ในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดิมแท้เลยนะคะ ตรงรุ่น คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Camry สองจุดห้าจี ปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลค่ะ ลูกค้าย้ำนะคะ หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กิโล standard มากๆนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยสภาพยังสวยอยู่เลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลหน้าสภาพเดิมนะคะ พวงมาลัยก็เดิมๆนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมค่ะในส่วนของตัวการใช้งานของตัวจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ touch screen นะคะ คันนี้นะคะมีในส่วนของตัว Navi นะคะ ติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเล่น ดี วี ดี ได้เชื่อมบลูทูธได้นะคะ เชื่อมกับโทรศัพท์นะคะสมาร์ทโฟนได้เลย ตัวการใช้งานนะคะ เมนูฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานปกติค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวล มาพร้อมกับในส่วนของตัว Air Auto นะคะ การใช้งานเดี๋ยวจะแยกเป็นแบบ Dual Zone นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะม่านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบการปรับไฟฟ้า อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวช่องอเนกประสงค์การนะคะ ใช้นะคะในส่วนของตัวการเก็บนะคะ ช่องเล็กนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมนะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัว power outlet นะคะ ลูกค้าเผื่อว่าจะเชื่อมนะคะ หรือว่าอันนี้ก็คือเผื่อแบบว่าการเชื่อมต่างๆ อาจจะเป็นในส่วนของนะคะกล้องนะคะ บันทึกเพิ่มเติม หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของตัวการใช้งานนะคะ การเชื่อมไฟเนี่ยก็สามารถเชื่อมจากตรงนี้ได้เลย ด้านบนนะคะจะเป็นในส่วนของตัวกระจกนะคะ มองหลังแบบตัดแสงนะคะ เป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะคะ ครบครันนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ ช่องนะคะ อันนี้อเนกประสงค์การใช้งานมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะคะ ที่นะคะวางแก้วนะคะ ลูกค้าการใช้งานนะคะ ก็จะสามารถเปิดได้นะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องมีการดูในส่วนของตัวนะคะ ของรถนิดนึงนะคะสำหรับตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะคะ ถุงเกียร์นะคะ อันนี้ก็จะมีเฉพาะในรุ่น Camry เลย แล้วก็เพิ่มเติมค่ะลูกค้า อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวนะคะ การชาร์จนะคะแบบไร้สายนั่นเอง หรือเรียกว่า Wireless Charge นะคะ เป็นตัว คิว ไอ Wireless Charge ของ Toyota Camry นะคะ ถ้ากรณีลูกค้าใช้โทรศัพท์ที่รองรับนะคะ การชาร์จแบบไร้สายสามารถนะคะนำโทรศัพท์มาวางเพื่อชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ อเนกประสงค์สุดๆค่ะ มาดูในส่วนของตัวนะคะ ช่องเก็บนะคะ สัมภาระด้านข้างนะคะ หรือตรงที่พนักแขนนะคะ ก็พื้นที่กว้างๆนะคะ การใช้งานนะคะ ด้านบนไฟปกติค่ะ ไฟอ่านหนังสือ ในส่วนของตัวที่ใส่แว่นนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของนะคะ กระจกนะคะ การเปิดเนี่ยจะมีไฟนะคะ ติดอัตโนมัติเลยนะคะ ปิดนะคะ ก็จะดับอัตโนมัติเช่นกันนะคะ แบบนี้เลยการใช้งานปกตินะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ ทางทอโต้เรา test ระบบให้กับลูกค้าก่อนอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ตัวระบบนะคะต่างๆนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัว Protection Jam นะคะ อออโต้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวการปรับแบบออโต้นะคะ ทั้งสี่บานนั่นเองนะคะ แล้วก็ Protection Jam เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวช่วยนะคะ การกรณีนะคะโดนหนีบนะคะของตัวกระจกนะคะ ประตูทั้งสี่บานนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวระบบเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ของรถกันบ้าง เดี๋ยวมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะ อย่างที่บอกคันนี้จะเป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ของ Duo วี วี ที ไอ Toyota แท้เดิมนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ อย่างตัวนะคะ มาร์กแต้มสีโรงงานต่างๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่นะคะ ตัวเบ้าโช้คนะคะ สภาพเม็ดอาร์คนะคะ รอยซีลรอยเชื่อมนะคะ ชัดเจนนะคะ ยังเห็นชัดนะคะ ไม่ได้มีเก็บสีนะคะ แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับฝากระโปรงแท้เดิมโตโยต้าค่ะลูกค้าสภาพในส่วนของตัวนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยถือว่ารถปี สิบหกต่อสิบเจ็ด นะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพห้องเครื่องเนี่ยถือว่าสภาพค่อนข้างดีนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ การเช็คนะคะในส่วนของตัวของเหลวนะคะ การเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คแบตเตอรี่สภาพการใช้งานต่างๆนะคะ ให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบ อย่างที่บอกค่ะทางทอโต้เน้นเป็นรถสวยคัดเกรดนะคะ ให้กับท่านลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะกับ Toyota Camry นะคะ ตัว สองจุดห้า นะคะ G นะคะ ปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง นะคะ เบอร์อยู่ในคลิปนี้ด้านล่างอยากเข้ามาดูรถจริง สนใจการจองรถค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยสีขาวมีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับตัว สองจุดห้า ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์กรณีเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะ รถสวยคัดเกรดต้องที่ธอร์ออโต้เท่านั้น กรณีอย่างที่บอกค่ะจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ามีเครดิตอาชีพเข้าเงื่อนไขรายได้ชัดเจนนะคะ หรือต้องการรายละเอียดของตัวดอกเบี้ยนะคะ หรือต้องการรายละเอียดของตัวเงื่อนไขว่าอาชีพประมาณนี้นะคะ การจัดไฟแนนซ์พอจะได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ เครดิตประมาณนี้นะคะ สามารถออกได้หรือเปล่านะคะ หรือว่ากรณีลูกค้ามั่นใจเครดิตดี ลูกค้าเครดิตปกตินะคะ มาออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะลูกค้านะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า กันไปเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อส้มโอเข้ามาได้เช่นกันค่ะ วันนี้ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ